สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากินปลาเผานะครับ ผมตอนนี้ก็อยู่กับ K AVIN นะครับ วันนี้เราก็ มีเพื่อนร่วมกินนะครับ ก็คือแฟนนะครับ มานั่งกินด้วยกัน หรือว่ามีน้ำจิ้มหวานนะครับ แล้วก็ มีน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็น น้ำจิ้มแบบอะไรสักอย่างแล้วก็ซีฟู้ดนะครับ อันนี้ก็คือปลาของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ เปิดมันออกเราจะเปิดมันออกมานะครับ เราจะเปิดฝามันออกมาครับ โอเคเริ่มเลย คลิปนี้ก็มายั่วคนหิวตอนกลางคืนนะครับ โอ้ เสียงก็ดังมากครับผม แต่ว่า ในไมค์น่าจะไม่ได้ยินนะครับ นี่ครับทุกคน โอ้ my god ไม่ต้องออกนะครับ เราไว้ข้างในเลยครับ อันนี้คือน้ำจิ้ม จิ้มหวานครับ ให้ดูก็โปรดกินเป็นเพื่อนเลยนะครับ มันน่าอร่อยมาก ถั่วของเรา ได้ลงไปเรียบร้อยแล้ว เราจะโรยน้ำจิ้มลงไปนะครับ เดี๋ยวเขา กินน้ำสักอีกหนึ่ง เรามีน้ำ โค้กนะครับ คลิปนี้ก็เป็น ASMR ครั้งแรกของเรานะครับ ก็ ฝากทุกคนส่งไปหาพี่มะละกอด้วยนะครับ ว่าให้มาหิวตอนกลางคืนด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเหมือนไมค์ ASMR ของคนอื่นไหมแต่ว่า มันน่ากินมาก โอ้ น้ำจิ้มหวานของเราได้ลงไปแล้ว โอเคเรามาเริ่มกินกันเลย คลิปนี้เราจะใช้ความเงียบที่สุดที่เราจะเงียบได้นะครับ น้ำจิ้มมะขาม คล้ายๆมะขาม โอ้โห เนื้อมันช่างน่ากินมาก ไม่เป็นไรครับ ตักขึ้นมาได้ เดี๋ยวเราขออนุญาต แกะก้างก่อนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตแกะก้างก่อน คลิปนี้นะครับผม10 นิ้วนะครับผมเราใช้10 นิ้วเลยนะครับในการกิน ขอลองกินน้ำจิ้ม ซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ โอเค โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาซอยกันเลยคำแรกครับ โอ้ โอ้ my god ปลาเผาอร่อยมาก โอ้ยอร่อยไหมครับ โอเค อร่อยมาก ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ไม่รังเกียจใช่ไหมครับ โอเค โอเค ช่วยดึงหน่อยครับไม่ต้องละ ต่อไป เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกแบบ ไปเลย ก้าง ดึงแกะก้างออกครับผม มันช่างเผ็ดเร่าร้อนเหลือเกิน เผ็ดแต่ผมจะทนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทำไมมันเผ็ดเยี่ยงนี้ โอ้ ครั้งนี้เป็นตาของน้ำจิ้มหวานนะครับ ขอโทษนะครับที่อาจจะกินน่าเกลียดนิดหน่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่า ทุกคนจะยินเสียงผมตอนนี้ผมกินไหมแต่ว่า อาจจะได้ยินเสียงตอนที่ผมพูด มากกว่านะครับก็ ขอโทษด้วยนะครับ ต่อไปเป็นน้ำจิ้มหวานนะครับแล้วก็มีถั่วด้วย ไปเลยครับผม ไปเลย มันหมูกินอ่ะ หมดไหมครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวจิ้มกับ ซีจูด คุณช่วยฉีกนี่ผมหน่อยดิ ต่อไปจะผสมน้ำจิ้มนะครับ เอาผมใส่ไปตอนไหนวะเนี่ยอ๋อผมใส่ไปแล้ว ตัวทีที่ผมเบลอไปนิดนึง ตาปลา มันเผ็ดและร้อนมาก ผมอยากกินน้ำนะครับ เป๊ปซี่มันช่างซ่าแบบตึงใจมากเลยครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ตัดอะไรมากนะครับ ก็ มาย่อทุกคนเฉยๆนะครับ ASMR แบ แบ ใครเห็นคลิปนี้แล้วหิวก็ ไปหาที่กินแล้วนะครับ ไม่มีที่ไหนเปิดแล้วนะ โอ้ย เป็นไงล่ะ เผ็ดมากครับผม แต่ว่าอร่อยใช่ไหม อร่อยแต่ว่าเผ็ด อยากให้ทุกคนมาเล่าร้อนด้วยกันมากเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็บอกแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า คลิปอาจจะยาวเกินไปนะครับผมก็ คลิปนี้ผมก็พอแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ kavin ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมทำให้ลาเลย ลาไปก่อนนะครับ มาตามหลังครับ สวัสดีครับ เอโย บาย.